วันนี้นะครับผมพี่โตจะพาทุกคนมาฉีดยาคุมหญ้าในไร่มันสำปะหลังกันนะครับผมแต่ก่อนอื่นเราต้องมาดูมันสำปะหลังที่เราปลูกไว้ก่อนนะครับผม นี่ครับผมมันสำปะหลังที่พี่โตปลูกไว้นะครับผม เริ่มแตกตาแล้วนะครับผมเริ่มแตกตาแตกยอดอ่อน ให้เห็นแล้วนะครับ อ่าต้นนี้ก็แตก นี่ครับผมนี่เริ่มเริ่มแตกแล้วครับผมเริ่มแตกอ่อนๆให้เห็นแล้วเหลืองๆเขียวๆนะครับผมดูแล้วดูแล้วน่าจะแตกทุกต้นแล้วนะครับผม น่าจะแตกทุกต้นเลยนะครับผมนี่ต้นนี้ยิ่งชัดเลย ครับต้นนี้ชัดเลยนะครับผมแตกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเลือก ยาคุมหญ้าที่เราจะใช้กันนะครับผมว่าเราจะใช้ยาคุมหญ้าแบบไหน ดีนะครับผม วันนี้พี่โตเตรียมมาสองแบบนะครับผมแบบแรกนะครับผมก็คือ อะซีโทคอลนะครับผมนี่ชื่อชื่อสามัญอ่านอ่านตรงนี้นะครับผมชื่อสามัญอะซีโทคอลตรงนี้นะครับผมแล้วก็แบบที่สองก็คือชื่อสามัญอะลาคอตรงนี้นะครับผม ก็คือทั้งสองตัวเนี้ย มันให้ผลที่เหมือนกันนะครับผมคือสามารถฉีดยาคุมหญ้าในไร่มันสำปะหลังได้เหมือนกันแต่ ฤทธิ์ที่จะมีผลกระทบกับต้นมันนั้นต่างกันนะครับผม เราเรามาดูตัวนี้ก่อนเลยนะครับผมเรามาดูตัวนี้ก่อนตัวอาราคอตัวนี้นะครับผม ข้อดีก็คือสามารถฉีดทับยอด ของมันสำปะหลังที่เราปลูกได้เลยนะครับผมโดยที่ไม่มีผลกระทบกับ มันที่เราปลูกนะครับผมคือยอดไม่ยอดไม่หงิกใบไม่ไหม้แล้วก็ไม่ชะงักงันไม่หยุดการเจริญเติบโตนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมข้อดีแต่ว่าข้อเสียข้อเสียของเจ้าอาราคอตัวนี้นะครับผมก็คือว่า ประสิทธิภาพในการคุมหญ้าน่ะจะสู้จะสู้ตัวนี้ไม่ได้ก็คือตัวเนี้ยมันจะอยู่ได้แค่ หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับผมก็ดีเราจะพูดถึงข้อดีก่อนนะครับผมข้อดีก็คือสามารถคุมหญ้า
ข้อก็เริ่มจะหมดฤทธิ์แล้ว
ในไร่มันสำปะหลังได้นาน สองถึงสาม เดือนเลยนะครับผมนี่ครับผมนี่เขาการันตีมาเลยนะครับผมว่าอยู่ได้นาน สองถึงสาม เดือนนะครับผมใช้จริงก็อยู่ได้นะครับใช้จริงก็อยู่คุมได้ถึง สองถึงสาม เดือนเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้แล้วก็เจ้าตัวเนี้ยข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เป็นยาคุมหญ้าด้วยแล้วก็เป็นยาฆ่าหญ้า แบบอ่อนๆก็คือ แบบอ่อนๆก็คือถ้าในไร่มันสำปะหลังของเราเนี่ยมันมีลูกหญ้าขึ้นเป็นลูกหญ้าขึ้นเล็กๆแบบเล็กๆขึ้นมาจากใต้ดินประมาณสักใบสองใบอะไรประมาณนี้ครับผม เจ้าเจ้าตัวเนี้ยมันจะฆ่าลูกหญ้าได้ด้วยนะครับผมก็คือเรียกว่าทั้งคุมแล้วก็ฆ่าแต่ว่าเป็นการฆ่าแบบอ่อนๆนะครับผมเป็นเป็นฤทธิ์แบบอ่อนๆตายลงตายลง วันแรกอาจจะยังไม่เป็นไร วันที่สองอาจจะเริ่มเหี่ยวๆนะครับผมวันที่สามวันที่สามที่สี่ก็อาจจะค่อยๆตายตายตายแล้วก็หายไปนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมข้อดี ส่วนข้อเสีย ก็คือว่าข้อเสียเนี่ย ถ้ามันสำปะหลังที่เราปลูกแล้วมัน มันแตกตาแล้วแตกยอดแล้วเนี่ยถ้าเราเอาตัวนี้ไปฉีดเนี่ย ยอดของมันสำปะหลังของเราเนี่ย มันจะเหี่ยวใบมันจะไหม้แล้วก็มันจะชะงักงันมันจะหยุดการเจริญเติบโตไปชั่วขณะแต่ว่าไม่ไม่ถึงกับทำให้ตายนะครับผมไม่ถึงกับทำให้ตายมันจะเหมือนกับ ชะงักไปพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันก็ฟื้นขึ้นมานะครับผมสำหรับตัวนี้ นะครับผมก็คือพูดง่ายๆก็คือว่า มันออกฤทธิ์ฆ่าหญ้าแบบอ่อนๆด้วยแต่พอเราไปฉีดในไร่มันที่มันของเราแตกเนี่ยมันก็มีผลกระทบกับมันเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกใช้เอานะครับผมว่าเราจะเลือกใช้แบบไหนเราจะเลือกใช้แบบนี้ หรือจะเลือกใช้แบบนี้ก็ขึ้นอยู่กับ สภาพของมันสำปะหลังของเราครับผม อย่าง อย่างของพี่โตเนี่ย มันของพี่โตเนี่ยที่เมื่อกี้ที่พี่โตพาไปดูเนี่ยมันของมันสำปะหลังของพี่โตเนี่ย มันเริ่มแตกตาแตกตาแล้วแตกยอดแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้พี่โตจะเลือกใช้เจ้าตัวนี้นะครับผมเจ้าตัวอาราคอนี่นะครับผมตัวนี้ส่วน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 ตัวนี้พี่โตจะใช้ ใช้เฉพาะเวลาที่มันสำปะหลังของพี่โตยังไม่แตกตาก็คือปลูกแล้วยังไม่แตกตาพี่โตจะใช้ตัวนี้แต่ถ้าแตกตาแล้วสำหรับวันนี้พี่โตจะใช้ตัวนี้ครับผม ราคาราคาไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับผมสำหรับตัวนี้ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ ลิตรละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมก็คือหนึ่งขวดเนี่ยหนึ่งขวดเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็คือหนึ่งลิตรแล้วก็ไอ้ตัวนี้หนึ่งขวดก็คือตัวนี้หนึ่งขวดหนึ่งลิตรตัวนี้ก็หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับผมอันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทอันนี้หนึ่งร้อยหกสิบบาทราคาก็จะ แตกต่างกันแค่นี้นะครับผมใกล้เคียงกันนะครับผม จริงๆแล้วไอ้ยาคุมหญ้าในไร่มันสำปะหลังเนี่ยจริงๆแล้วมันมีเยอะมากเลยนะครับผมมันมีค่อนข้างที่เยอะทีเดียว มันมีทั้งยาคุมแบบน้ำ ยาคุมแบบ แบบผงยาคุมแบบกล่องแบบขวด ยาคุมแห้ง ยาคุมยาคุมแห้งก็คือยาคุมที่สามารถพอปลูกเสร็จก็คุมได้เลยโดยที่เราไม่ต้องรอน้ำฝนเนี่ย อันนี้ก็ก็มีนะครับผมมีหลากหลายแบบให้เราได้เลือกใช้กันตามท้องตลาดนะครับผมแต่ว่าพี่โตจะเลือกใช้แค่แค่สองตัวนี้แค่นั้นนะครับผมหลักๆก็คือจะใช้แค่สองตัวนี้เพราะว่าราคามันมันพอเอื้อมถึงราคามันไม่ได้สูงมากคือไอ้พวกนั้นอะราคามันค่อนข้างจะสูงแต่ว่า ราคามันสูงมันก็จะมาพร้อมกับประสิทธิภาพที่สูงขึ้นนะครับผม ก็คือพูดง่ายๆคือราคาสูงขึ้นมันก็จะคุมหญ้าได้ดีขึ้นนะครับผมแต่สำหรับพี่โตแล้วพี่โตพอใจกับ กับสรรพคุณแล้วก็คุณภาพของสองตัวนี้นะครับผมแค่นี้ก็พอแล้วนะครับผมราคา ราคา ลิตรละร้อยกว่าบาทเงี้ย ก็ถือว่าพอแล้วนะครับผมถือว่าเอื้อมถึงราคาเอื้อมถึงนะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะ พอเป็นแนวทางให้สำหรับคนที่ต้องการที่จะฉีดยาคุมหญ้าในไร่มันสำปะหลังนะครับผมแล้วยังไม่รู้ว่าเราจะใช้ยาคุมหญ้าแบบไหนในการฉีดฉีดดีนะครับผมอันนี้ก็น่าจะพอเป็นแนวทางได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับชอบคลิปนี้นะครับผมรบกวนกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่โตด้วยนะครับสวัสดีครับ